รู้กันไหมฮะว่าในอนิเมะคุณอาเรียเนี่ยจริงๆแล้วมีฉากที่ถูกตัดออกไปจากมังงะเยอะมาก ใครที่เป็นสายตามดูอนิเมะอย่างเดียวเนี่ยมาลองดูกันดีกว่า ในคลิปนี้ผมจะบอกฉากที่แตกต่างกันในมังงะกับอนิเมะตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 ให้ดูครับ เริ่มต้นกันด้วยฉากแรกครับฉากชมพระเอกครั้งแรกของคุณอาเรียเป็นภาษารัสเซีย ซึ่งในอนิเมะเนี่ยจริงๆชมแค่มิมาชิกะอย่างเดียวใช่ไหมฮะ ความจริงแล้วเนี่ยคุณอาเรียชมมาซาจิกะเยอะกว่าที่คิดอีกนะจากนั้นยิงยาวรัสเซียรัวๆเลยฮะฉากต่อไปฉากที่มาซากิกะกำลังกดกาชาสึคุโยมิอยู่ในอนิเมะเนี่ยคุณอาเรียแย่งมือถือมาแล้วก็เอามาดูแล้วก็ส่งคืน จริงๆแล้วในมังงะเนี่ยคุณอาเรียใจร้ายกว่านั้นเยอะมากนะครับหลังจากที่เอามาดูกาชาเนี่ยคุณอาเรียแอบงอนแล้วก็กดปิดทิ้งแม่งเลยก็เลยอดได้สึคุโยมิไปเลยนะฮะฉากต่อมานะครับฉากฝันถึงรักครั้งแรกในอนิเมะเนี่ยจริงๆแล้วโผล่ออกมาเร็วกว่าที่คิดมังงะกว่าจะมีการเปิดเผยรักครั้งแรกของพระเอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณเล่ม3ได้เลยครับฉากถัดมาฉากสวมถุงน่องสุด service แก่เหล่าผู้ชายหลายคนซึ่งรวมถึงผมด้วยนะฮะฉากนี้เนี่ยเอาจริงแอบขัดใจผมอยู่นะตรงที่ detail หลักๆเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในมังงะนะครับจะไม่ได้นั่งสวมถุงน่องที่เก้าอี้แต่เป็นนั่งสวมถุงน่องที่หน้าต่างเกิดเหตุการณ์กระทันหันเพื่อนร่วมชั้นของมาซาจิกะเดินเข้ามาเจอพอดีสองคนเลยจำเป็นต้องซ่อนอยู่หลังม่านในสภาพที่เหมือนกับตืดๆกันอยู่เพื่อนของเขาเนี่ยรู้ตัวนะฮะว่ามีคนอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นมาซาจิกะหลังจากบ่ายเบี่ยงช่วยเหลือสองคนนั้นไปแล้วก็จิตตกตามสภาพเลยครับถัดมาที่ถูกตัดออกไปจากอนิเมะในตอนที่1กับตอนที่2จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าถูกสลับไปเล่าทีหลังมากกว่าฉากย้อนอดีตของคุณอาเรียกับมาซาจิกะในตอนที่เพิ่งรู้จักกันในครั้งแรกๆใน part ย้อนอดีตนี้เนี่ยในมังงะยาวไปเกือบ1เล่มเลยนะฮะส่วนสำคัญที่ทำให้ผมเนี่ยชอบมาซาจิกะมากยิ่งขึ้นอีกด้วยที่แบบว่าเอ้ยคุณอาเรียเนี่ยมันมีสาเหตุนะที่ว่าทำไมถึงชอบมาซาจิกะขนาดนั้นที่มาซาจิกะทำในอดีตเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงคุณอาเรียทางด้านจิตใจเป็นอย่างมากส่วนนี้คิดว่าน่าต้องรอในอนิเมะอีกทีหนึ่งครับว่าจะเอากลับมาตอนไหนถัดมาครับเป็นฉากที่มาซาจิกะเนี่ยเข้าไปช่วยงานสภานักเรียนของยูกิกับคุณอาเรียตอนที่เจอกันเนี่ยทั้งคู่ก็ทำท่าปัญญาอ่อนแง่งแง่งคุณอาเรียก็เดินมาเจอใช่ไหมว่าแบบทำอะไรกันอยู่อะจริงๆฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่มีใน light novel นะครับแต่ไม่มีในมังงะจริงตรงส่วนนี้ผมชอบนะมาดูกันว่าทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันแบบปัญญาอ่อนดีระดับหนึ่งเลยอยู่ในช่วงการช่วยงานเหมือนเดิมครับบันไดที่โผล่มาในอนิเมะครั้งแรกเนี่ยเป็นบันไดที่แข็งแรงมาที่เรียบร้อยแล้วดูผมว่าแบบเอ๊ะมันเป็นบันไดนี้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอวะตอนนี้เราเปิดอ่านมังงะเลยก็ถึงรู้ว่าจริงๆแล้วบันไดเนี่ยมันเป็นบันไดไม้ก่อนแล้วยูกิต้องตกมาจากนั้นทั้งสามคนก็ถูกประธานนักเรียนเนี่ยชวนไปกินร้านอาหารอนิเมะเนี่ยเป็นเนื้อหาการคุยเล็กน้อยในการชวนมาซาจิกะเข้าสภานักเรียนเท่านั้นแต่จริงๆแล้วในมังงะเนี่ยเป็นการโต้ทีแย่งชิงมาซาจิกะกันนะครับการอวดว่าใครที่เป็นคนสนิทกับมาซาจิกะมากที่สุดส่วนนี้เนี่ยเป็น part ที่ทำให้ผมอมยิ้มได้เลยนะฮะแต่ทำไมในอนิเมะถึงถูกตัดออกไปล่ะหลังจากที่กินข้าวเสร็จเนี่ยประธานนักเรียนกับคุณยูกิจะแยกออกไปอีกทางนึงมาซาจิกะพระเอกของเรื่องเนี่ยจะเดินกลับบ้านกับคุณอาเรียสองคนก็เดินมองหน้ากันนิดนึงแล้วก็ส่งแยกย้ายกันไปจบเรื่องไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะฮะฉากนี้เนี่ยคือในระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยทั้งสองคนนั้นเจอกับคนเมาในวัยทำงานลุงขี้เมานั่นน่ะก็ดันมาลามปามคุณอาเรียมาซาจิกะเนี่ยต้องแก้สถานการณ์โชว์เท่ไปช็อตหนึ่งบอกไว้เลยครับว่าผมโคตรชอบฉากนี้แต่ฉากนั้นมาเนี่ยเป็นฉากที่มาซาจิกะกลับบ้านแล้วก็เจอกับยูกิที่กำลังอยู่ที่บ้านอยู่การเปิดเผยความลับของเพื่อนสมัยเด็กอย่างยูกิว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นน้องสาวร่วมสายเลือดในอนิเมะเนี่ยไม่ได้อธิบาย detail รายละเอียดเยอะขนาดนั้นครับในมังงะเนี่ยจะมีการอธิบายที่มาที่ไปของครอบครัวคุเซกับครอบครัวซูโอทำไมทั้งสองคนที่เป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกันเนี่ยถึงต้องแยกกันอยู่เพราะการแยกทางของพ่อแม่อะไรประมาณนั้นครับเป็นส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะจากนั้นเนี่ยทั้งมาซาจิกะกับยูกิก็จะได้ไปดูหนังด้วยกันนะครับแต่ว่ายูกิเนี่ยเล่าหรือว่าอยากไปดูหนังเรื่องนี้มากในอนิเมะเนี่ยคือหนังมันสนุกมากจนยูกิอยากจะกลับเข้าไปดูอีกรอบเลยจริงแล้วในมังงะเนี่ยยูกิบ่นหนังเรื่องนี้แบบยับเยินมากนะฮะอันแบบกูนั่งทรมานทรกรรมมา2ชั่วโมงเลยนะก็อีกช็อตหนึ่งซึ่งเป็นช็อตที่ผมไม่ชอบมากที่สุดครับในอนิเมะตอนที่2นั่นคือชุดไปเวทของยูกิที่ปรากฏในอนิเมะเนี่ยเป็นชุดแบบธรรมดามากในมังงะเนี่ยชุดของยูกิเป็นชุดที่แบบว่าดึงดูดสายตาของคนรอบข้างมากถึงตัวผมด้วยเพราะว่าเอาชุดที่มาซาจิกะใส่ประจำเนี่ยแปลงแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยดูกลายเป็นลูกสาวเท่ขึ้นมาทันทีในอนิเมะคือมันแค่เอาใส่เสื้อยืดเสื้อคลุมปกติมันไม่มีหน้าท้องอะเข้าใจป่ะมันไม่มีหน้าท้อง หงุดหงิดจริงๆช็อตหนึ่งครับช็อตที่ยูกิทำการสารภาพว่าเอ้ยชุดที่ใส่อยู่เนี่ยคือชุดมาซาจิกะนะเป็นคืออนิเมะเนี่ยยูกิบอกตรงๆเลยฮะว่าอยู่ในห้องมาซาจิกะบอกแบบนั้นกับคนที่ไม่รู้จักเป็นใครก็น้ำพุ่งครับจริงแล้วในมังงะเนี่ยยูกิจะแอบหยอกคุณอาเรียด้วยคำว่าเสื้อแฟนคุณอาเรียเนี่ยไม่ค่อยรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่มาในฉากที่คุณอาเรียเปลี่ยนเสื้อผ้าครับซึ่งไอ้จำนวนชุดที่มีหลากหลายเนี่ยแล้วคุณอาเรียเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลือกชุดขึ้นมาเปลี่ยนเองขนาดนั้นคุณอาเรียไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่จะลองชุดเยอะขนาดนั้นฮะจริงแล้วเนี่ยเป็นฝีมือของคุณพนักงานที่อยากเห็นคุณอาเรียใส่ชุดหลายๆชุดโชว์ให้มาซาจิกะดูนั่นเองจัดการรวบชุดทั้งร้านมาให้คุณอาเรียลองไปเลยส่วนนี้เนี่ยถึงจะเป็น detail เล็กๆน้อยๆแต่ผมชอบมากนะก็จุดสุดท้ายครับจุดที่ผมขัดใจสุดๆพอๆกับชุดของยูกิคือชุดสุดท้ายที่คุณอาเรียใส่ออกมาแล้วยูกิบอกว่าโอ้ใจกล้าจังนะคุณอาเรียคือในอนิเมะไม่เป็นชุดที่แบบธรรมดามาก basic มากในมังงะเนี่ยจริงๆแล้วคำว่าใจกล้ามันโชว์ให้เห็นถึงแผ่นหลังที่เปิดโล่งขนาดนี้นะฮะเข้าใจว่าในอนิเมะไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่ชุดใจกล้าแบบนั้นที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าดูอนิเมะจบแล้วลองไปหามังงะมาอ่านเพิ่มดูนะครับ